สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ โดย2/2 จะเรียนกับครูคาบ3เนาะแล้วก็2/1คาบ4นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 3 สิงหาคม 2564 นะครับ กลับมาพบกับครูในรายวิชาสังคมศึกษา วงเล็บพระพุทธศาสนาม.2 เหมือนเดิมนะครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วหมายถึงว่าเมื่อวานนี้เนาะคุณครูก็ได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมนะครับอริยสัจสี่แบบรวบๆเลยนะครับเนาะที่จริงเราต้องเรียนแบบละเอียดมากๆ แต่ว่าให้นักเรียนจำแค่หลักการก็พอว่าอริยสัจสี่คืออะไร ทุกข์สมุทัยเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นในการเรียนรู้ต่อไปเลยก็คือในการเรียนรู้ที่ 4 ถือว่าเดินทางมาครึ่งทาง ถ้าเป็นเราเรียนออนไซต์ตามปกตินะครับ เราก็จะได้ สอบถึงบทนี้เนาะครูก็คงจะมีวิธีการสอบอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเก็บคะแนนนักเรียนอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่นะครับในการเรียนรู้ที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกแล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิตเนาะ พระไตรปิฎกนักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับ เบื้องต้นว่าเป็นคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์สูงสุดในหลักศาสนาพุทธ เป็นคัมภีร์ที่เป็นเหมือนกับต้นแบบที่เอาไว้ศึกษาเราเรียนในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของทั้งพระพุทธเจ้าเองแล้วก็พุทธสาวกต่างๆนะครับ พระไตรปิฎกทำไมถึงชื่อว่าพระไตรปิฎก ไตรแปลว่า3นะครับ ปิฎกหมายถึงตะกร้า หมายถึงตะกร้า3ใบ ทำไมต้องแบ่งเป็น3ใบ ถ้าเทียบก็คือจัดหมวดหมู่ให้มันเป็น3หมวดหมู่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน3หมวดหมู่นั้นมันมีอะไรบ้างและเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพุทธศาสนาสุภาษิต นักเรียนได้ยินคำนี้บ่อยมากนะครับ ติดตามโรงเรียนเราเยอะแยะไปหมด เป็นคำที่อาจจะเป็นทั้งภาษาบาลีทั้งภาษาสันสกฤตที่เวลาอ่านมาแล้วแปลมาแล้วนะครับอ่านขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งแปลเป็นความคำไทยด้วย อย่างเช่นอัตลักษณ์โรงเรียนเราอะไรแบบนี้นะครับ นั่นก็คือสุภาษิตก็คือเป็นคำสอนคำพังเพยที่เอาไว้ใช้เตือนสติเราพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันแรกเลยก็คือพระไตรปิฎกนะ พระไตรปิฎกเดี๋ยวเราจะพูดถึงโครงสร้างแล้วก็ความสำคัญของพระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎกแปลว่าคัมภีร์3นะครับ3แล้วก็ปิฎกหมายถึงปิฎกแปลว่าคัมภีร์นะครับ แต่บางที่เขาจะบอกว่าตะกร้านะครับ ตะกร้า3ใบนะครับ หรือว่าคัมภีร์3อันนั่นเองนะครับ โดยคัมภีร์3อันนั้นจะบรรจุหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ มีอะไรบ้างใน3ตะกร้านั้น ตะกร้าแรกนะครับ หรือว่าคัมภีร์แรกจะเรียกว่าพระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎกเขาได้อธิบายไหมเนี่ย อธิบายไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายทีเดียวเนาะ พูดคร่าวๆก่อน พระวินัยปิฎกนี้ก็คือบัญญัติเกี่ยวกับเรื่อง ศีลข้อปฏิบัติต่างๆนะครับ ของทั้งภิกษุแล้วก็ภิกษุณีนะครับ รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาที่จะต้องถือศีล8ศีล5ต่างๆนานานะครับพระไตรปิฎกเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของวินัยของสงฆ์ไว้ทั้งหมดเลยว่าสงฆ์ทำอะไรถึงจะผิดแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็คือสุตตันตปิฎก สุตตันตปิฎกเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่า เรื่องที่มันมีสตอรี่ เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ นิทานชาดกต่างๆ บางทีสุตตันตปิฎกเราจะพูดว่าเป็นชาดกก็ได้ครับ หรือว่าเป็นเรื่องราวที่มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหะเขาเรียกว่าสุตตันตปิฎกนะครับส่วนพระอภิธรรมปิฎกเนี่ยก็คือบทสวดต่างๆนะครับที่ใช้ในพิธีกรรมถ้าครูจำไม่ผิดนะ <laughs> โอเคนะครับในสมัยพุทธกาลนั้นนะครับ พระองค์ไม่ได้เรียกคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะครับว่าพระพุทธศาสนาแต่เรียกว่าพรหมจรรย์ คือเขาไม่ได้เรียกในสมัยก่อนนะพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ได้เรียกศาสนาตัวเองว่าพระพุทธศาสนานะครับเพิ่นจะเรียกว่าพรหมจรรย์บ้างธรรมวินัยบ้างนะครับแต่หลังจากที่เพิ่นปรินิพพานไปแล้วก็คือตายนั่นเองนิยมเรียกคำสั่งสอนของพระองค์ว่าธรรมวินัยนะครับการสืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับในอดีตกระทำโดยการท่องจำ เขาจะเรียกว่ามุขปาฐะมุขปาฐะก็คือการพูดการท่องจำจนกระทั่งเมื่อประมาณพ.ศ. 450 พ.ศ.เนี่ยนะครับเริ่มนับจากการที่พระพุทธเจ้าตายไปได้1ปีพอตายไปได้1ปีเราจะนับเป็นพ.ศ. 1นะนักเรียนจำไว้ดังนั้นพ.ศ. 450 แสดงว่าพระพุทธเจ้าตายได้มาแล้ว450ปีก็ได้มีการจารึกพระพุทธศาสนานะครับลงเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเป็นภาษาบาลีก่อนนะครับในตอนแรกในเมืองไทยนั้นนะครับก็ได้มีพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีนะครับเปลี่ยนจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยในครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5ต่อมาก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่8นะครับมีเริ่มแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มีการตีพิมพ์นะครับเนาะ ต่างๆด้วยนะครับ ในรัชกาลที่9ก็มีนะครับปัจจุบันพระไตรปิฎกนะครับก็ทำเป็นแผ่นซีดีนะครับต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะอยู่ในรูปแบบของออนไลน์และเราก็สามารถหาศึกษาได้ว่ามันมีอะไรบ้างมันหน้าตาเป็นยังไงพระไตรปิฎกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับตะกร้าแรกหรือว่าคัมภีร์แรกก็คือพระวินัยปิฎกนะครับพระวินัยปิฎกก็คือว่าด้วยส่วนที่ว่าด้วยสิกขาบทหรือว่าศีลของภิกษุแล้วก็ภิกษุณีจะแบ่งออกเป็น3หมวดย่อยนะครับเนาะอันนี้ครูไม่อ่านแล้วกันเนาะนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่ว่าด้วยศีลแล้วก็ปาติโมกข์นะครับส่วนที่2ก็คือส่วนที่ว่าด้วยสังฆกรรมพิธีกรรมแล้วก็วัดปฏิบัติของพระวัดก็คือกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะครับและส่วนต่อมาก็คือส่วนที่สรุปข้อความหรือคู่มือพระวินัยปิฎกนั่นเองหมายถึงว่าวิธีการใช้ว่าจะใช้ยังไงเนาะอันแรกก็คือในเรื่องของการแบบรักษาศีลโน่นนี่นั่นอันที่2ก็คือว่าด้วยเรื่องของการแบบทำพิธีกรรมในเรื่องของการปฏิบัติของพระนะครับส่วนอันที่3นะครับก็จะเป็นเหมือนคู่มือที่เอาไว้ใช้ว่าทำยังไง1 2นั่นเองเนาะต่อมาครับพระสุตตันตปิฎกเนี่ยก็คือส่วนที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่บุคคลต่างๆนะครับหมายถึงว่าเป็นเรื่องเล่าที่เพื่อนได้เล่านั่นเองมีบุคคลสตอรี่เรื่องราวนะครับเนาะเขาก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ5กลุ่มนะครับ5หมวดนะครับหมวดแรกก็คือเป็นหมวดที่เป็นประมูลสูตรขนาดยาวหมายถึงพระสูตรที่ยาวมากพระสูตรก็คือท่องท่องท่องแบบยาวมากนะครับเยอะมากส่วนที่2นะครับก็คือเป็นพระสูตรที่มีขนาดกลางเป็นเรื่องเล่าที่มีขนาดกลางนะครับอย่างเช่นเวสสันดรชาดกเนี่ย พระเพื่อนก็จะขึ้นนั่งบนบัลลังก์อาสนะแล้วเพื่อนก็จะนั่งเล่าถูกไหมเราก็ต้องไปดูว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องขนาดยาวหรือขนาดปานกลางนะครับเนาะต่อมาก็คือมีพระสูตรที่จัดกลุ่มเป็นเนื้อหาอย่างเช่นกลุ่มสัจจะนะครับก็คือสูตรที่เป็นคำพูดนะครับ สูตรที่เป็นความจริงนะครับหมวดที่เป็นประมวล หมวดธรรมจากน้อยไปหามากก็คือเรียงนะครับ มีการเรียงเนาะ <laughs> จากน้อยไปหามากนะครับเรื่องไหนมากเรื่องไหนน้อยนะครับและอันต่อมาก็คือเป็นประมวลที่เกี่ยวกับเรื่องเบ็ดเตล็ดทั้งหลายทั้งแหล่นะครับที่ได้รวบรวมไว้จาก4นิกายข้างต้นนะครับมีทั้งหมด15 ประเภทเนาะแล้วอาจจะงงๆเราเอาจำแค่ว่า มันมีทั้งหมดประมาณ5กลุ่ม5หมวดใหญ่ๆแต่จำว่าสุตตปิฎกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องที่พระพุทธเจ้าเล่านะครับโอเคต่อมาพระอภิธรรมปิฎกนะครับก็คือว่าด้วยเรื่องของการอธิบายหลักธรรมในรูปแบบวิชาการจะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับบุคคลต่างๆนะครับ จะเป็นวิชาการล้วนๆเลยนะครับเนาะ เกี่ยวกับอะไรบ้างก็จะเป็นคัมภีร์ประเภทต่างๆนะครับที่อธิบายเข้าใจหลักธรรมต่างๆเนาะพวกบทสวดโน่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวว่าวันนี้แล้วกันนะครับเนาะอย่างเช่นพวกอริยสัจสี่เหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของอภิธรรมปิฎกนะครับ โอเคเนาะต่อมาครับในส่วนของพระไตรปิฎกจบไปแล้วนะพระไตรปิฎกแบ่งออกเป็น3อันเนาะ3อันก็คือ วินัยปิฎกสุตตปิฎกแล้วก็อภิธรรมปิฎกนะครับแต่ละอันแยกออกมาอีก1 2 3นะครับนั้นจะพอเข้าใจแล้วทีนี้เราเข้าสู่ในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตก็คือเป็นศาสนสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าหรือว่าอาจจะเป็นพุทธสาวกพุทธสาวิกาได้พูดไว้และเราจะต้องมาแปลนะครับอันแรกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมนะที่นี้แปลว่าการกระทำนะครับหมายถึงการกระทำที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับเนาะซึ่งเขาบอกว่ากรรมย่อมตามสนองการได้รับผลร้ายจากการกระทำที่ไม่ดีก็เหมือนว่ากรรมดีกรรมชั่วอะไรแบบนี้นะครับเนาะ โอเคอันแรกเนาะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ต่อมาครับกัญญานกาลีกัญญานางปาปาปกาลีจะปาปะกังทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้นักเรียนเคยได้ยินเนาะบางคนอาจจะเอาเป็นคติสอนใจตัวเองนะครับแต่นี่ก็คือเป็นภาษาบาลีสันสกฤตของเขาเนาะพระพุทธศาสนานะครับมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมถูกไหมการทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วกรรมก็หมายถึงการกระทำวิบากกรรมก็คือผลของการกระทำที่ได้รับนั่นเองนะครับแบ่งเป็น3ระดับก็คือ1จิตใจนะครับระดับจิตใจ2ระดับอุปนิสัย3เนี่ยภายนอกหรือว่ามีผลต่อสังคมนะครับระดับภายนอกหรือผลทางสังคมนั่นเองนะครับเนาะ3สิ่งเหล่านี้นะครับที่จะทำให้เกิดการกระทำนะครับเนาะจะทำดีหรือว่าไม่ดีก็อยู่ที่จิตใจบ้างอยู่ที่นิสัยบ้างอยู่ที่ผลกระทบจากสังคมบ้างนะครับ ต่อไปครับสุโขปุญญสัตอุจจโมอุจโยนะครับก็คือการสั่งสมบุญนำสุขมาให้บุญหมายถึงความดีความงามนะครับการทำบุญเนี่ยทำได้10วิธีเรียกว่าบุญกริยาวัตถุ10นะครับทำยังไงได้บ้างทำบุญด้วยการให้ทำบุญด้วยการรักษาศีลแค่เรารักษาศีล5ก็ถือว่าทำบุญแล้วทำบุญด้วยการเจริญภาวนาทำบุญด้วยการอ่อนน้อมก็ใช่นะครับทำบุญด้วยการรับใช้ช่วยเหลือนะครับทำบุญด้วยการเกลี่ยความดีให้ผู้อื่นอย่างเช่นได้ซองพระป่ามาไปให้คนอื่นอาศัยซองด้วยเหล่านี้เนาะทำบุญด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่นนะครับทำบุญด้วยการฟังธรรมหาความรู้ทำบุญด้วยการสั่งสอนธรรมให้ความรู้ทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรงหมายถึงว่าอธิบายในสิ่งที่คนอื่นอาจจะเห็นผิดอะไรแบบนี้นะครับโอเค อันต่อมาครับสุดท้ายแล้วนะครับ ปูชโกลพเตปูชังวัฒโกปฏิวัฒนังนะครับผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบนะครับผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบพูดง่ายๆก็คือถ้าเราเคารพคนอื่นคนอื่นก็เคารพเราถ้าเรายกมือไหว้คนอื่นคนอื่นก็ยกมือไหว้เรานะครับบูชาหมายถึงเคารพนะครับเนาะหมายถึงยกย่องเทิดทูนก็ได้รวมไปถึงการให้เกียรติการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับเนาะการบูชาเป็นสิ่งที่เป็นการแสดงลักษณะออกมาในรูปของรูปธรรมนะครับการบูชาสิ่งต่างๆ อาจจะมาด้วยในเรื่องของไมตรีจิตเปิดโอกาสให้มีความรู้สึกที่ดีเข้าหากันนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยนะครับโอเค จบเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวไปคำถามแล้วกันเนาะ คำถามท้าย หน่วยปะไม่ใช่ท้ายหน่อยโอเคนะครับอันที่หนึ่ง พระไตรปิฎก พระไตรปิฎก มีความหมาย ว่าอย่างไร โอเคนะครับ 2พระไตรปิฎก แบ่ง ออกเป็นกี่หมวด อะไรบ้างนะครับแล้วก็3ครับ ให้นักเรียน หานะครับไม่สิเอาอย่างนี้ละให้นักเรียนหานั่นแหละหาสุภาษิต นะครับสุภาษิตเขาเรียกว่าพุทธศาสตร์แล้วกันเนาะ พุทธ ศาสนาสุภาษิต อื่นๆนอกเหนือ จากที่ครู สอนไป ยกตัวอย่างมาแล้วกันนะครับยกตัวอย่าง มาสัก3ข้อ พร้อมคำแปลโอเคเนาะนะครับ พระไตรปิฎกมีความหมายว่าอย่างไร พระไตรปิฎกแบ่งออกเป็นกี่หมวดอะไรบ้างนะครับ ให้นักเรียนหาพุทธศาสนสุภาษิตอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากที่ครูสอนไปเนี่ยนะครับ ให้บอกนะครับ บอกตัวอย่างมาสัก 3 ข้อนะครับ พร้อมกับคำแปลเนาะ มีเยอะแยะเลยนะครับในอินเทอร์เน็ต นักเรียนก็เขียนเป็นภาษาบาลีสันสกฤตมาก่อน แล้วก็แปลนะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ในชั่วโมงถัดไป กับวิชาหน้าที่พลเมืองเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมตอบคำถามครูด้วยนะครับ มีคะแนนให้เหมือนเดิมเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ฟังมาจนจบเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ชั่วโมงต่อไป สวัสดีครับ